กะเพราต้นนี้งอกและเติบโตอยู่บนดินลูกรังข้างทาง ผมได้ย้ายมันลงเข่งให้ชมกันในคลิปที่แล้ว ตอนนี้มันสดชื่น แตกใบแตกยอดรอดแน่นอนแล้ว วันนี้ผมจะมาให้ไอเดียวิธีใส่ปุ๋ยให้มันจากเศษผักเศษอาหาร อีกวิธีหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ จอกพลาสติกเหลือใช้อย่าทิ้งนะครับ นำมาเจาะรูรอบๆจากส่วนท้ายขึ้นมาเป็นแนวตรงสัก3รู ห่างกันพอประมาณ แต่ที่ก้นไม่ต้องเจาะนะ จากนั้นให้แหวกฟางที่คลุมโคนต้นออก ฟางที่คลุมโคนต้นนี่ช่วยรักษาความชื้นให้หน้าดินนะครับ แล้วขุดหลุมให้ห่างจากโคนต้น กะให้หลุมลึกพอประมาณ เมื่อฝังจอกแล้วจะมีส่วนที่โผล่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องมาก นำจอกมาฝังลงไปและกดให้แน่น กลบดินรอบๆและคลุมฟางไว้เหมือนเดิม
I love you.
จากนั้นก็นำเศษผักต่างๆมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มีอะไรก็เอามาหั่นอย่าทิ้งเสียเปล่า เศษอาหารก็ได้นะครับ มันจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นไม้ของเราต่อไปก็นำเศษผักใส่ลงไปก่อนชั้นหนึ่ง
เอ๊ะ
แล้วนำปุ๋ยคอกมูลสัตว์โรยทับลงไป ใส่เศษผักลงไปอีกชั้น แล้วโรยทับด้วยปุ๋ยคอกอีกทีสลับกัน เสร็จแล้วใช้น้ำหมักจุลินทรีย์อะไรก็ได้ที่คุณมี แต่วันนี้ผมใช้จุลินทรีย์ EM กับกากน้ำตาล ผสมน้ำราดรดลงไปให้ชุ่ม แล้วปิดฝา ผมใช้หินทับมันไว้แบบนี้ล่ะ ง่ายดี รอให้มันย่อยสลายปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ของเรา พอมันพร่องก็ค่อยนำมาเติมใหม่ไปเรื่อยๆ